สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องผม มามื้อนี้มาเบิ่งงานถ้อยครับ พาพี่น้องมาเบิ่งงานถ้อยโอ้น้ำยาแอร์เบิดครับพี่น้อง ถือมืออย่าห่อนเด้อ ขุดสาครับเอาดินใกล้ๆ โอ้ คลื่นสึนามิบ่มีรถไถดูทาง กรรมของเวรแล้วเต้นไว้คือโกก เสียเพชรครับ เพชรอุบลครับ เขียวเสืออื่น ใส่นี่ว่าตรงหวนว่าตรงหวนเลย สุริยาครับสุริยา สุริยาเข้าแล้วสุริยา เอาเบิ่งเพิ่นใส่ให้สุริยาครับ ผึงอาจารย์ผึงคือเราครับ ผึงซิ่งอุบล นะครับ เบิ่งครับการใส่ เอฟ ซี ตัวแรกนะครับให้สุริยา โอ้มาไงเฮีย จานผึงเสียเป็นสาหรือเป็นข้องครับบ่ฮู้คือกัน โอ้เป็นขี้ตมเหรอครับผม เจอขี้ตมแล้วเจอโคลนแล้วเหนียวนะ ทนแค่บ่น้อบาดนี้ นักครับดินเนี่ยนัก ใส่แต่ละบาทนักโอนโตนเลย ไปแล้วครับ สุริยะ เออ ของแท้แท้วะ เออ ยาวรถเขาครับแป๊บนึง